มีครับ
ฮะ
ยังไง
เอาเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ขอเปิดกาชาแป๊บนึงจะหมดแล้ว
เลขอะไรครับ
เลขเอ่อสองสามหกครับ
เนี่ยเอ้ยตัวเต็ม
<laughs> แป๊บนึงนะครับ
ถือว่าร้องให้แฟนฟังไปด้วยครับชิวๆ
เธอบอกกระเป๋าให้พี่เขาหน่อย
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
บอกกระเป๋า
หนึ่งห้า
อ่ะ
เอาเอาให้คนหนึ่งก็ได้
แปดครับ
อ่ะ
เฮ้ยโอเค
ค่าร้องค่าร้อง
มันมีน้ำหนักด้วยเหรอ
<coughs>
ตัวมันเต็มอ่ะมันให้ไม่ได้
อ๋อ
โอเค มาแป๊บนึงนะคะ
แต่เป็นไงพี่จัดเพลงให้ร้องให้ฟังแล้ว
ได้ จะรอฟัง จังจังจังแพงวะเนี่ย
ยี่สิบลูก
เวอร์
จริง
สองร้อยลูกว่าไป
แล้วแล้วหรอ
น้องกูเป็นใครเนี่ย
โอเคครับ
ชินไงก็จะชิน
เธอยังคงคิดถึงกันบ้างไหม
งืมงืมดีครับลุงกลิ้นจำกันได้หรือ
เออหุบหน่อยน้อง
เรา
เปล่า
ต้องไกลห่าง ขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลาง
นี่น้องท่านนี้ดิ
ตั้งแต่วันที่เธอจาก
สี่สามหนึ่ง
ไป ในวันนี้
เออดีขึ้นเยอะ
ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ ต้องคอยนับวันที่เธอจะกลับมา
สวัสดีครับน้ำไม่ได้เจอนานนะครับ
หา อยากให้เธอมาเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ฉันยังคงคิดถึงเธอเสมอและยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน บ่อยครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนกลัวว่าเธอจะเปลี่ยน
เชื่อของจริงว่ะ
ไป ก็หนทางที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนไกล
ได้ว่ะ
และในวันที่หัวใจฉันมันอ่อนล้า อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆ Oh baby ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา
สวัสดีค่ะม้าที่น่ารัก
ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย
คือ
หัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
นี่เสร็จโจร
ฉันคิดถึงเธอ
อันนี้คือกี่เพลงเนี่ย
อะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
สองร้อยลูกนี่กี่เพลง
ยี่สิบลูกนี่จะร้องให้ร้องได้กี่เพลงครับ
เออยี่สิบลูก
สองเพลงก็ได้ครับสองเพลง
อ่ะเพลงพิงร้องได้
โอ้โห
สองสอง
หรือเปล่าครับ
ได้ครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเพลงพิงเดี๋ยวค่อยร้องตอนที่ผมบอกให้ร้องก็ได้ครับอีกเพลงหนึ่งร้องไปก่อนก็ได้ขอสักสามเพลงก็ได้ครับ
อ่า
พอ
ได้ครับ
สามเพลงสองร้อย
ชินไปทำธุระก่อนได้นะ มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอและปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ
อ้าว แล้วร้องเพลงพิมพ์ไปแล้วเอ๊ะอีกเพลงหนึ่งอะ
ลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งเมื่อรู้ไว้ว่าคนที่ยังข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอ เสียใจ
ถ้าร้องขนาดนี้แล้วคนนั้นมากูไม่เปิดเพลงอะไร ตายดิกู
อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ
เขาร้องได้หรือเปล่าดิประเด็น
จะเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอมีอะไรให้เธอพิงเมื่อเธอต้องกา
ค่าตัวนักร้องมึงแพงเหมือนกันนะน้อง
ร มันคงไม่แฟร์
แพงไหมแพงไหม
ถ้าเรื่องของเขา
แพงใช้ได้เลยอะ
จะทำให้เราไม่ได้ไป
ทิปได้นะ เอาจริงแล้ว
มึงจะติปอีกเหรอ
ต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้อง
เพื่อนที่มาใคร
บอกเขาขยับไม่ใช่ไม่ใช่
กลัวหรอกนะเธอรัก
น้องสาว บอกเขาขยับมาร้องนี้ได้ปะ
ฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บ
กลางห้อง
สัก
เออตามใจสั่ง
ครั้งเมื่อรู้ไว้ว่าคนที่ยังข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ
เออเออเข้าไปดู
ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
ฮัลโหลครับอ่ะ เจ็บตัวเลย
แรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันมันเธอไม่เคยเจ็บสัก
สวัสดีครับพี่โทนี่
ครั้ง
สวัสดีครับน้องชายเปิดเท่าไหร่เนี่ย
และรู้ไว้ว่าคนที่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะ
เลขสามสามสี่ครับ
มึงพูดเหมือน
รักเธอ
หลุมเฮียเดียวเดียวกับเฮียดำกูเลยดีกว่า
ไม่มีวันทำเธอเสี
ไม่ได้เปิดครับพี่มาฟังเพลง
ยใจ
เฮ้ยใช่หรอ
ใช่ครับ ผมช่วงนี้ผมออกงานกับบังแล้วแบบเสียตลอด <laughs> เฮ้ยไม่เสียไม่เสีย
อ่ะเธอนี่นี่ฟังเพลงนี่เดียว
เดี๋ยวผมต้องไปเอา เอ็ม ไนน์ ที่ตำรวจอีกเนี่ย
ใช่หรอ
ค่ะ
โดนยึดเลยครับ
อ่ะเพลง
เพลงสิบสาม
วิทย์ร้องได้ป่ะครับร้องได้หรือเปล่า
โอเค มาค่ะ
พี่เรนนี่เป่าอะไรพี่รอให้เขาเลย
เมื่อกี้เขาได้ฟังพี่บอกว่าน้องได้สิบสาม
พี่พูดว่าอะไรนะ
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้ายและหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมี
เลขสิบสามน้อง
ห้าสาม
คนข้างกา
สิบสามสิบสาม
ยเวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยนสีไปทอดยาวเหลือเกินหัวใจรถขึ้นไปบนทางจนใครบางคนผ่านมาเขาขึ้นและเดินขยับจนติดเกือบชิดหน้าตาเวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ใกล้กันเกือบชิดจนสัมผัสเธอนั้นฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจ
งานงานเยอะหรือเปล่าครับ
ลอยไปถึงไหน
คะ
ถึงแดนแห่งไกลที่ไหนก็
งานเยอะหรือเปล่า
อ๋อยังไม่เยอะค่ะ
ไม่ได้เตรียมดวงใจกับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้
ทำไมน่ารักจังครับแบบว่าคิดถึงก็มาเลยอะ
ลองรู้จักพูดทักและใจ
เอ้า ก็ต้องดูแลกันสิคะ
กันเบา เบาข้าง
ใช่ไหมคะทีโน่
กายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไปโอ้เธอเธ
ใช่ครับเพลิน น่ารักไม่ไหวเลยครับ
อยากมอบความรักก็ต้องทำตัวน่ารักนี่คะ
อ
ไม่ทำตัวน่ารักความรักก็มอบให้แล้วนะครับ
เหรอใช่เหรอ
ใช่
รถขึ้นไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา
แฟนมา
เขาขึ้นและเดินขยับตนติดเกือบชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ ใกล้กัน เกือบชิดจนสัมผัสเธอนั้นฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆได้ไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงด้านนั้นไอที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและใจกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้ เธอเธอ ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินไอที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและใจกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอมาเป็นแฟนฉันไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้ เธอเธอ ขอบคุณนะคะ
ฮัลโหลครับเออร้องเพลงวิทย์ได้หรือเปล่าครับ
เพลงอะไรนะคะ
วิทย์อะวิทย์ของใช่เพลงเพลงเพลง
วิท
หรือไม่ก็ต่อจากนี้เพลงรักอะครับร้องได้ไหม
อ่าของใครอะคะพี่
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวส่งให้ <coughs> ผมจะไม่สบายเลยว่ะทุกคน นอนน้อยสัตว์
อ๋อ Wish Blackbean ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าน้องร้องได้แค่ท่อนฮุกอะได้ไหม
ให้ท่อนฮุกก็ได้ครับ
ท่อนฮุกได้ค่ะ
ไอ้นายไปไหนแล้ววะ นาย
พี่ครับพี่
เปิดกระชาป่ะน้อง
อุ้ยเธออุ้ยผมยิ้มเลยนะ
ไม่แต่ไอ้ถ้าสมมติถ้า ถ้าที่ได้สโนว์คอยขอได้ป่ะ
อะไรนะพี่
แต่ที่เหลือเอาไปเลย
ที่ได้อะไรนะ
ที่ได้สโนว์คอยอะ
ได้ครับได้ผมไม่ใช้เลขสามสามสี่ครับ
เรียกอะไรน้อง อ่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ถือให้น้องชายไม่เป็นไร
ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอข้ามหลิวไปอีก
เปิดกาชาไหมครับ
อ๋อเปิดหมดแล้วค่ะ
เออเท่าไหร่ครับเนี่ย
<clears throat>
เปิดไปแค่ร้อยลูกเองค่ะ
<coughs> นอนแล้ว
เธอลองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น
เลขอะไรครับ
ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง
เปิดไหม
หลิวเกลือมากเลยนะ
ที่เธออยากเหมือนในฝัน
หืม ไม่เป็นไร
เปิดอะไรก็เกลือนะ
แล้วหลับตาลง วาดฝันว่าเธอจะเป็น
เลขอะไรครับ
สามห้าสามค่ะ
ยังไง ฉันหลับตาลง
นอนผมนอนแล้วแต่แค่มีสเลดเนี่ย
และมีสิ่งเดียวที่
เนี่ยเห็นปะกลับมาแล้ว
ให้หลิวเปิดเลยเหรอ
จะขอ
ใช่เปิดได้เลย
ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์แค่ฉัน
เอ้ยเพลงนี้มอบให้นะครับ
และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวัน ขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืน ได้โปรดเถอะฟ้าช่วยรับคำ อธิษฐานของเรา
ขอบคุณพ่อตายด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรียกอะไรครับ
เลขเอ่อสองสามหกครับ แต่ตัวเต็มนะคะพี่โทนี่
เอ้า แล้วชินไปแล้วดิ
เออเออ ใช่ชิชินไปแล้ววันนี้
อ่ะงั้นเดี๋ยวเก็บไว้ให้
ได้ได้ค่ะ เอ้ยเดี๋ยวหนูเอาของเก็บในตู้ก่อนก็ได้
ได้ครับ
อุ้ยทองแดงอู้
แสดงว่าได้ดีได้ดีได้ดี
อย่างมา
ได้อะไรบ้าง
หนาวเลขอะไร
อะไรนะพี่
เลขอะไรครับ
หนูเลข สองห้าเก้าค่ะ น่าจะตัวเต็มหรือเปล่า
อุ้ยจูหยุด
ตัวเต็ม
ไม่ใช่
โอเคค่ะพี่ได้แล้วครับ <clears throat> เออสองสามหกครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ไว้เจอกันครับสวัสดี
พี่
ไปเจอกันครับ
ครับ
พี่โทนี่พี่
ว่าไงน้อง
ไม่ออกเลยแต่ว่าได้มาห้าสิบลูกพี่ได้มาสองแสนกว่า
เฮ้ย ของมึงเอาไปเงินเอาให้พี่ป่ะ
อะไรนะ
ของมึงเอาไปเลย
ไหนอะไรนะพี่เลขอะไรเอาอะไรนะพี่
ของของของเอาไปเลยแล้วมีอะไรที่แบบว่าเอาเงินมาให้พี่แล้วกัน
ไอไอสโนที่ที่พี่บอกอ่ะมัน
หนึ่งร้อยดาวเมื่อ
อ่า
มันมันไม่ออกอ่ะห้าสิบลูกอ่ะ
กี้ลืมคอมเมนต์นแงงฮืออเมาบอกรัก
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เนอหน่อยได้ไหมรักแบบ เอฟ ซี นะกันดราม่า
แล้วของได้เยอะปะล่ะ
ได้ได้เยอะครับพี่ได้เยอะ
อันก็อ่ะขอแค่เงินให้พี่ก็พอ
เลขอะไรครับ
ช็อตว่ะ เลขสิบสามน้องของเอาไปเลย
เอ้ยเอาเงินแดงไปก่อนละกันเดี๋ยวเงินเขียวต้องจ่ายแก
<coughs> ใช่
เลขสิบสาม
ใช่
นี่ครับพี่
โอเคน้อง โอ้ย
ฮัลโหล
ทองแดง
โอ้
มาจัด
อยู่ข้างบน
แสดงว่าดวงมา
คุณโทนี่
เอา
ได้
ฮัลโหล
ปูนสามห้ากล่องตีวุฒแปด
หลิเอาตังค์ไหม หลิวได้มาสองหมื่นกว่ากว่า
เออ
แค่นี้ก็
ไม่เป็นไรครับ
เงิน
อยู่คุ้มมือ
โอ้ย
แต่เมื่อไหร่เขาจะมามาแจกนี่
เงินอีก
มันจะไม่สบายอ่ะมือน้ำเปล่ากิน
มาจัด
คุณโทนี่กระเป๋าเบอร์อะไรคะ
อืมเก็บไว้ใช้ก็ได้ครับไม่เป็นไร
มันได้เงินมาแบบ เมื่อกี้ดันโชคดีค่ะเปิดได้สองหมื่นด้วย
อืม ถือว่าผมให้ก็ได้ครับ
เอ้ยเกรงใจค่ะไม่ได้หรอกค่ะงั้นเอาของไหมหลิวมาช่วยเปิดให้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
มีสโนว์คอยไหมครับ
มีอะไรนะคะ
สโนว์คอย
สโนคอย
ใช่
มีแต่ snowball อะค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเก็บไว้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วเดี๋ยว <coughs> ไปทำงานเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับคิดถึงก็ไว้เจอกันใหม่
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะคุณทีโน่
ได้ครับคุณหลิว แล้วนายไปไหนล่ะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวให้ไปแล้ว
เก็บของ
ไอ้นายน้อง
ครับพี่
มึงให้พี่ไปเท่าไหร่นะ
ให้เงินแดงครับพี่ที่เปิดได้
สองหมื่นใช่ปะ
ใช่ครับพี่เพราะผมไม่ใช้ไงผมผมต้องจ่ายจ่ายแกงครับช่วงนี้
อ๋อ แต่เงินเขียวจ่ายแก๊ง
ช่วงนี้โอ้แย่ครับพี่ไปกับบังก็โดนไปแสนหนึ่ง
เออไม่เป็นไรน้อง เอ้ยถือว่าให้
ขอบคุณครับพี่ โคตรน่ารัก